คันนี้ต้องบอกว่าประหยัดจากป้ายแดงไป 230,000 บาทกับรถปี 2022 ใหม่สวยกริบกับไมล์ที่วิ่งมาแค่ 19,000 โลนะคะ ถูกดีไซน์ออกมาให้เหมือนกับรถสปอร์ตซึ่งมันสวยจริงๆนะคะ นี่ตาไฟที่โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ตาไฟที่โฉบเฉี่ยวพิเศษยังไง มาดูค่ะนะคะ ต้องบอกว่ากุญแจนั้น 2 ดอกนะคะ หลายๆท่านที่กังวลว่าซื้อรถมือ 2 ได้กุญแจไปดอกเดียวสำหรับคันนี้นะคะ จัดมาให้กุญแจเนี่ยนะคะ ครบเลยนะคะ และต้องบอกว่า MG5 นะคะเขามี warranty ถึง 4 ปีหรือ 120,000 กิโลนะคะ ซื้อรถมือสองยังไงให้คุ้มค่า ต้องคันนี้เลยค่ะ กับ MG 5 1.5D รถปี 2022 คันนี้ต้องบอกว่าประหยัดจากป้ายแดงไป 230,000 บาท กับรถปี 2022 ใหม่สวยกริบ กับไมล์ที่วิ่งมาแค่ 19,000 โลนะคะ นี่คันนี้ต้องบอกว่าน้องเบนเปิดหัวให้แล้วนะ ถ้าหลายๆท่านนะคะที่อยากได้หรืออยากซื้อรถมือสองที่คุ้มค่าสุดๆ คันนี้ขายในราคาแค่ 399,000 บาท เบ็ดเสร็จดอกเบี้ยแล้ว 500,000 กว่าๆนะคะ ก็ยังถือว่าคุ้มกว่าซื้อรถป้ายแดงนะคะ นี่คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆเลย หลายๆท่านอาจจะเห็นคลิปที่น้องเบนรีวิวไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้เป็นสีเทาต้องบอกว่าคันนั้นทำสัญญาเรียบร้อยนะคะ จัดให้ตามคำขอนะคะ หลายๆท่านที่มาไม่ทัน มาเอาคันนี้ค่ะ แต่คันนี้เพิ่มเติมคือแต่งล้อแม็กมาให้สวยงามกว่าเดิมนะคะ สวยเท่กว่าเดิม คันนี้มาพร้อมกับสีเทาที่เป็นสีเทาที่สวยมากๆ หลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นสีเทาดำสีเทาควันบุหรี่นะคะ จะบอกว่าโฉมหน้าของเขานั้นถูกดีไซน์ออกมาให้เหมือนกับรถสปอร์ตซึ่งมันสวยจริงๆนะคะ นี่ตาไฟที่โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ตาไฟที่โฉบเฉี่ยวพิเศษยังไง มาดูค่ะ จัดล้อแม็กมาให้สวยๆ ล้อแม็กที่มาพร้อมกับสเปคเดิมของตัวรถว่าสวยแล้ว พอเปลี่ยนโฉมนะคะ พอเปลี่ยนแม็กเนี่ยทำให้โฉมของรถคันนี้นะมันสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ยางเยิงเป็นยังไงสวยกริบใหม่กริบเลยค่ะ ไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะคันนี้ พิเศษกว่านั้นอีกนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถที่จัดหนักจัดเต็มเรื่องออปชั่นจริงๆนะกับราคานี้นะคะ ออปชันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าดูแบรนด์อื่นเนี่ยอย่างน้อยต้องกำเงินสัก 4-5 แสนนะ แต่คันนี้ นี่คุ้มมากๆนะคะ กุญแจมาพร้อมกับกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ ภายในตกแต่งสวยงามว่าไม่ได้นะ แผงประตูเนี่ยนะคะ เก็บรายละเอียดมาให้สวยงามมากๆ ดูสิคะ ความดีไซน์ของเขานะคะต้องบอกว่าเป็นรถที่ครบเครื่องจริงๆนะคะหน้าจอมีมาให้ค่ะกล้องหลังมีมาให้นะคะ ตัวรถนี่ยาวนะคะแต่มีกล้องหลังมาให้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ก็ถือว่าเสริมความปลอดภัยไปในตัวมากๆเลยนะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะเครื่องยนต์ 1,498 cc 114 แรงม้านะคะคันนี้ต้องบอกว่าขับใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็ดีต่างจังหวัดก็เหมาะนะคะนี่ดูสิคะ สวยงามจริงๆนะคะ <laughs> การออกแบบหรือว่าการดีไซน์ของเขานั้นสวยงามมากๆเลยนะและต้องบอกว่าเป็นรถที่ออปชั่นเยอะจริงๆนะคะให้ออปชั่นเยอะมากเลยนะคะไม่กักออปชั่นนะได้เบาะหนังสวยงามค่ะนี่ดูนะคะนี่น้องเบนเปิดให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าแอร์ตอนหลังก็มีนะคะฉะนั้นแล้วนะคะผู้โดยสารที่นั่งตอนหลังด้วยความที่กลัวว่าหลายๆท่านอาจจะคิดว่าด้วยความยาวของตัวรถนั่งด้านหลังจะร้อนหรือเปล่าแอร์จะมาไม่ถึงไหมนี่นะคะมีมาให้นะคะมีแอร์ตอนหลังมาให้มีช่องใส่ของมีช่องเสียบ USB มาให้นะคะก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะใครชอบสีนี้ต้องจัดนะหลายๆท่านที่มาไม่ทันสีเทาเนี่ยต้องมาเอาคันนี้อะนอกเหนือจากนั้นอีกนะคะปุ๊บนี่นะคะกล้องหลังอยู่ตรงนี้นะนี่เลยนะคะในส่วนที่น้องเบนชอบมากๆเลยนะคะสามารถใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะ ถาดรองของ MG มีมาให้นะคะไม่ต้องไปซื้อใส่เพิ่มถาดรองถือว่ามีมาให้ด้านหลัง นี่นะคะชุดปะลมยางฉุกเฉินค่ะรถรุ่นใหม่ๆจะเป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินมีมาให้พร้อมกับตัวรถพร้อมกับกล่องโฟมนะคะยังไม่หายไปไหนอุปกรณ์ทุกอย่างภายในรถยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะคะ ชึบมาค่ะมาเรื่อยๆเลยนะคะสิ่งที่ชอบมากๆเลยในตัวรถคันนี้คือการตกแต่งด้วยล้อแม็กลายนี้นะคะมันทำให้สวยมันทำให้เข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยดูสิคะ กว้างขวางนั่งได้สะดวกสบาย ภายในถูกดีไซน์ออกมาเหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะคันนี้ มือจับของเขาจับได้ถนัดมือมากๆนะกุญแจเป็นแบบนี้เลยนะคะแบบ keyless เรียบร้อยนะคะ ความพิเศษของคันนี้นะคะต้องบอกว่ากุญแจนั้น2ดอกนะคะหลายๆท่านที่กังวลว่าซื้อรถมือ2ได้กุญแจไปดอกเดียวสำหรับคันนี้นะคะจัดมาให้กุญแจเนี่ยนะคะครบเลยนะคะและต้องบอกว่า MG5 นะคะเขามี warranty ถึง4ปีหรือ 120,000 กิโลนะคะคันนี้จะเหลืออยู่ประมาณ2ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะฉะนั้นสามารถเข้าได้เลยนะคะ ความสวยงาม ขออนุญาตสตาร์ทเลยแล้วกันนะคะ นี่นะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอสวยๆ งามๆนะคะ ไมล์เดิมๆไมล์แท้ๆค่ะ วิ่งมาที่ 19,793 กิโลนะคะ มาพร้อมกับจอ Android Touchscreen แบบนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ คือในเรื่องของออปชันเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้ไม่ห่วงนะคะ แต่จะเน้นย้ำในเรื่องของความถูกนะคะ และความคุ้มค่าค่ะวันนี้ อย่างที่น้องเบนบอกนะว่าคันนี้นะ ป้ายแดงเนี่ย 625,000 บาท แต่วันนี้ราคานั้น 399,000 บาท ประหยัดจากรถใหม่ไปตั้ง 230,000 นะ มาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆ แบบนี้ ความคุ้มค่าต้องคันนี้ละค่ะ ความคุ้มค่าต้องคันนี้เลย ซื้อรถออกไปใช้แบบยาวๆ นานๆ นะคะ warranty ยังเหลือนี่นะคะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะค่ะ อ่ะ ห้องเครื่องสวยๆ เนียบๆ กริบๆ นะคะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเน้นย้ำเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ ซูมได้ดูได้หมดเลยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะคันนี้ กับเครื่องยนต์ 1,498 cc 114 แรงม้านะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ไปต่างจังหวัดได้ ไปได้ทุกที่นะคะ ไปได้ทุกที่ค่ะ ถ้าให้คะแนนคันนี้ถือว่าให้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า 1 เลยนะคะ จัดเป็นรถที่ 1 นะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของความคุ้มค่ามากๆ กับ 2 นะคะ ในราคานี้ที่ให้ออปชันมาเยอะขนาดนี้ และ 3 นะคะ ดีไซน์ของเขานั้นสวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะ MG 5 1.5D เป็นรถปี 2022 กับไมล์ 19,000 โล ใครสนใจคันนี้รีบเลยค่ะ มีคันเดียวนะคะ หรือถ้าสนใจรุ่นท็อปมากกว่านี้ก็มีเหมือนกันนะคะ โทรหาน้องเบนได้เลยที่เบอร์ 0941091164 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ อยากได้รูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติม ทักมาแจ้งน้องเบนนะคะสำหรับวันนี้ต้องฝากไว้กับอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ